โมโมะเล่นกับน้องดีๆนะครับ น่า เขาเป็นแมวลูกอ่ะหนูเข้าใจใช่ไหมลูกโอเคหนูเข้าใจนะหนูหันมามองหน้าป้าแล้วหนูเข้าใจนะอ่าโอเคทีนี้เล่นกับน้องดีๆน้องงงลูกน้องน้องงงว่าหนูหนูเป็นอะไรหนูอยู่ดีๆหนูก็คึกคักคึกคักขึ้นมาดุกดิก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 อ่าวิ่งมาหาป้าแล้วก็วิ่งไปหาน้องแต่ว่าอย่าเข้าไปใกล้มากลูกออกมาก่อนออกมาออกมาถูกต้อง เล่นแบบเว้นระยะห่างเพราะว่าเขาเป็นแมวเขาจะยังงงอยู่ลูกเออดีมากอะดุกดิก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 ไปน้องง่วงแล้วน้องหาวลูกไม่ใกล้มากเดี๋ยวโดนตบนะลูกนะเดี๋ยวน้องตบเอาอ่าเล่นกับตัวเองไปลูกสนุกไหมสนุกเออหญิงโมน่ารักมากเลยวันนี้โอ้โห อะดุกดิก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 อะดุกดิกดุกดิกดุกดิกดูน้องหน่อยสิน้องจะเป็นยังไงบ้าง น้อง เธอเป็นอะไรของเธอ นางหมาบ้าฉันงงน่ะ ถ้าเธอล่ะเป็นแมวอะไรไม่ยอมเล่นกับฉันเลย มาสิมาเล่นกันมาสิมาเล่นกันมาเล่นกันหน่อยนะมาเล่นกันนะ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 ไม่มาเหรอสนุกนะมาเล่นกับฉันเถอะนะจ๊ะไม่ฉันไม่เล่นฉันไม่อยากเล่นกับเธอจะโดนตบนะ อือฉันก็สนุกอยู่ตัวเดียวได้เออฉันเล่นกับตัวเดียวก็ได้ฉันไม่เล่นกับเธอก็ได้เออเออจะไม่เล่นกับเธอหรอกอืมอ่ะหรือเธอจะมาเล่นกับฉันล่ะเพราะว่าฉันก็อยากจะเล่นกับเธอเพราะฉันไม่มีใครเล่นกับฉันเลยฉันเบื่อเธอเข้าใจไหมว่าฉันเบื่อเบื่อมากฉันหาวแล้วเห็นไหมเนี่ย ฉันว่าเธอเป็นบ้าน่ะหญิงโมเธอควรจะไปพบแพทย์นะ เธอว่ายังไงนะ พบแพทย์นะเธอเข้าใจไหมพบแพทย์เข้าใจคำพบแพทย์ไหม แพทย์ ฉันฉันไม่เข้าใจว่าเธอเป็นอะไรฉันว่าฉันคงจะต้องไปแล้วฉันไปดีกว่านะ อ๋อป้าค่ะช่วยหญิงด้วยค่ะหญิงรู้สึกว่าทางนี้มีแต่หมาบ้าทั้งนั้นเลย